ขอเจริญสุขเจริญพรสวัสดี น้องๆนักศึกษาและท่านพุทธศาสนิกชน ผู้ศึกษาธรรมชั้นเอกทุกท่านนะครับ สำหรับในเทปนี้มาถึงวิชาพุทธานุพุทธประวัติต่อจากวิชาธรรมวิจารณ์ในเทปที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นการพูด เกริ่นๆโดยย่อสักเล็กน้อย แล้วก็นำตัวอย่างมาให้ดูไม่ได้เจาะลึกนะครับแค่ให้พอดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ประการแรกนะครับวิชา คำว่าพุทธานุพุทธประวัติเนี่ยแปลว่า ประวัตินี่เนาะ ปึ๊บนี่นะครับ ประวัติหรือความเป็นมาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสาวกหมายความว่า วิชานี้เนี่ยว่าด้วยพระประวัติของพระพุทธเจ้าและประวัติของพระสาวกรวมกันนะครับ ในชั้นของธรรมศึกษาตรีเนี่ยจะเป็นวิชาพุทธประวัติ ว่าด้วยพระประวัติของพระพุทธเจ้าล้วนๆ ไม่ไม่ถึงกับล้วนนะครับหมายความว่าเน้นไปที่พระประวัติของพระพุทธเจ้าเป็นหลักนะครับ พอมาในชั้นของธรรมศึกษาโทเนี่ยครับจะเป็นชื่อวิชาเนี่ยจะเป็นวิชาอนุพุทธประวัติ นะครับอนุแปลว่าตามพุทธะแปลว่าตรัสรู้หมายความว่าประวัติของผู้ตรัสรู้ตามได้แก่ ประวัติของพระสาวกนั่นเองนะพระสาวกแปลว่าผู้ตรัสรู้ตามนะครับในชั้นของธรรมศึกษาโทเนี่ย จะเน้นไปที่ประวัติของพระสาวกนะครับ พอมาในชั้นของธรรมศึกษาเอกเนี่ยจะเจาะลึกไปกว่าเดิมก็คือรวมทั้งพระประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสาวกรวมกัน นะครับเนื้อหาจะมีความลึกซึ้ง กว่าทั้งสองชั้นพอสมควรนะครับแต่เรียนแล้วเนี่ยเรียนแล้วสนุกนะครับ เรียนแล้วสนุก เพราะว่าเป็นเป็นเกี่ยวกับบุคลาธิฐานหมายความว่ามีบุคคลเป็นที่ตั้ง เล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวบุคคลนะครับเล่าเรื่องเหมือนนิทานนะครับทำให้ฟังแล้วไม่น่าเบื่อ ถ้าเป็นเกี่ยวกับธรรมาธิฐานเนี่ย จะเป็นข้อธรรมเกือบจะเรียกว่าล้วนๆเลยทีเดียวเมื่อฟังแล้ว ไม่ไม่ตั้งใจจริงหรือว่า สติปัญญาไม่ถึงจริงๆเนี่ยครับก็จะเบื่อแล้วก็ท้อถอยในที่สุดได้นะครับเพราะว่าข้อธรรมเนี่ยเป็นข้อธรรมที่ลึกซึ้งบางทีก็ยากที่จะเข้าใจ นะครับ อ่ะมามาดูต่อกันเลยนะ นี่ครับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นเพื่อสั่งสอนชาวโลกนี่นะครับ ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้พบกับความสุขที่แท้จริงของชีวิต ทรงประกอบด้วยพระกรุณาในหมู่สัตว์ไม่มีประมาณ พระองค์ทรงถึงพร้อมด้วยสัมปทาคุณสามประการคือ หนึ่ง เหตุสัมปทาอ่านแบบบาลีนะครับเหตุสัมปทา ถ้าภาษาไทยคือเหตุสัมปทาบาลีจะอ่านแยกเป็นคำๆนะครับคือเหตุสัมปทา คือการบำเพ็ญบารมีมาอย่างครบถ้วนแล้วนะครับทรงบำเพ็ญบารมีมาอย่างครบถ้วนนะครับกว่าจะได้มาตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ บำเพ็ญบารมีมาอย่างนับภพนับชาติไม่ถ้วนนับไม่ได้เลยนะครับ สอง ผละสัมปทาคือ การที่ทรงนี่นะครับการ ที่ทรง ได้รับผลของบารมีทำให้มีพระรูปกายประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการ อันประดับด้วยอนุพยัญชนะแปดสิบประการ อานุภาพการละกิเลสและพยานอย่างรู้เป็นต้น สาม สัตตูปการสัมปทาคือ การที่ทรงบำเพ็ญประโยชน์ต่อชาวโลกด้วยพระทัยที่บริสุทธิ์ พระองค์ทรงแสดงธรรมสั่งสอนให้พุทธบริษัทได้รู้ถึงเป้าหมายของชีวิต หรือประโยชน์สามประการนะครับ พระพุทธเจ้าจะทรงแสดงธรรมแก่ผู้ใดนะครับ แก่ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ นะครับ หรือเทวดาก็ตามที จะทรงแสดงใน สาใน มุ่งหมายถึงประโยชน์สามประการนะครับ ก็คือหนึ่ง ทิฏฐธรรมิกถประโยชน์คือประโยชน์ที่จะพึงได้รับในชาตินี้ สอง สัมปรายิกถประโยชน์นี่นะครับ อันนี้หนึ่งนะ สองและนี่ก็สาม สอง สัมปรายิกถประโยชน์คือประโยชน์ที่จะพึงได้รับในชาติหน้า และสาม ปรมัตถประโยชน์คือประโยชน์อย่างยอดเยี่ยมอย่างยอดเยี่ยมนะครับ ได้แก่พระนิพพานนั่นเอง นะ ทรงแสดงธรรมเนี่ยหากบุคคลนั้นนะครับไม่อาจเพื่อจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ ในปัจจุบันชาติคือชาตินี้ได้เนี่ยก็จะได้รับประโยชน์ในชาตินี้ก็คือได้บรรลุเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีหรือพระอนาคามีนะครับหรือไม่เช่นนั้น ก็ได้รับประโยชน์ในปัจจุบันคือ ได้เป็นผู้มีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้านะครับหรือได้อยู่เป็นสุขในปัจจุบัน นะครับและเมื่อละโลกนี้ไปแล้วเนี่ยเขาก็ย่อมมีสุข ในภพหน้านะครับเพราะว่า ชาติปัจจุบันนี้ได้สร้างสมกุศลคุณงามความดีต่างๆไว้ละเว้นการทำบาปต่างๆนะครับ อ่าอันนี้คือเมื่อพระพุทธองค์จะทรงแสดงธรรมเนี่ยก็จะทรงแสดงอยู่ในประโยชน์มุ่งมุ่งหมายประโยชน์ทั้งสามประการนี้นะครับ อันนี้เป็นเป็นโดยย่อนะครับพูดถึง ว่าพระพระพุทธองค์เสด็จอุบัติมาเนี่ยเพื่ออะไรทรงถึงพร้อมด้วยสัมปทาคุณสามประการและเมื่อจะทรงแสดงธรรมเนี่ยก็ย่อมทรงแสดงธรรม ทรงมุ่งหมายนะครับให้พุทธบริษัทได้รู้ถึงเป้าหมายในประโยชน์เนี่ย เป้าหมายในชีวิตนะครับสามประการ อย่างที่กล่าวมาข้างต้นเนาะ ทีนี้มาดูตัวอย่างข้อสอบนะครับ ตัวอย่างข้อสอบในวิชาพุทธานุพุทธประวัตินะ ข้อหนึ่ง ความเชื่อเรื่องใดแสดงความเป็นผู้มีมานะถือตัวของชาวชมพูทวีป คือในในสมัยพุทธกาลนะครับพระองค์ทรงเสด็จอุบัติมาเนี่ยในท่ามกลางความขัดแย้ง ในท่ามกลางความถือตัวมีมานะถือตัวคือแบ่งชนชั้นวรรณะ ของชาวชมพูทวีปนะครับ ว่าข้าเป็นกษัตริย์ เจ้าเป็น พราหมณ์เป็นนักบวชเจ้าเป็นแพทย์นะครับทำการค้าขายกสิกรรมและเจ้าเป็น สูตรนะครับจำพวกทาสกรรมกรเป็นต้น ในชมพูทวีปเนี่ยเขาแบ่งวรรณะไว้สี่วรรณะก็คือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรแล้วก็อีกวรรณะหนึ่งเนี่ยจะเรียกว่าจันทานจันทานอย่างนี้นะจัน นี่นะครับจัน ทานอย่างนี้ อ่า จะเรียกว่าจันทานจันทานนี้เกิดจาก เอ่อเป็นบุตรนะครับหรือธิดาที่เกิดจาก บิดามารดาต่างวรรณะกันยกตัวอย่างเช่นบิดาเป็นวรรณะกษัตริย์ มารดาเป็นวรรณะสูตรเมื่อสมสู่กันบุตรหรือธิดาที่ออกมาเนี่ยจะเรียกว่าจันทาน ในสังคมเนี่ยเขาเนี่ยถือว่าเป็นเสนียดจันไรยิ่งนักไม่มีโอกาสทางสังคมไม่มีโอกาสทางการศึกษา ไปอยู่ณที่ใดไปอยู่ณที่ใดก็จะถูกเขารังเกียจนะครับเสนียดอย่างเอาถึงกับว่าไปนั่งณที่ตรงไหนพอลุกแล้วเนี่ยเขาจะเอาน้ำนม มาล้างมาทำความสะอาดทีเดียวเลยนะ จันทานต้องพูดง่ายๆคือต้องสมสู่ในวรรณะเดียวกันเท่านั้นกษัตริย์ก็กษัตริย์ วรรณะ พราหมณ์ก็วรรณะพราหมณ์วรรณะแพทย์ก็กับวรรณะแพทย์แล้วก็วรรณสูตรก็กับวรรณสูตรห้าม สมสู่กันข้ามวรรณะแต่ถ้าเผลอไปสมสู่กันข้ามวรรณะเนี่ยลูกที่ออกมาก็จะเรียกว่าจันทานนะครับขออภัยนะพี่เนนเขียนผิด จันทานนี้สะกดเป็นนอนเนนนะ อ่าอย่างนี้นะครับโอเคเนาะ เอามาดูนะกอไก่โลกเที่ยงขอไข่โลกมีที่สุดคอควายตายแล้วเกิดงองูแบ่งชั้นวรรณะจนเขาบอกว่าความเชื่อนะครับของชาวชมพูทวีปในสมัยนั้นเนี่ยแสดงถึงอะไรนะครับแสดงถึงความเป็นผู้มีมานะถือตัวคือเชื่อในเรื่องใดถึงได้มีมานะถือตัว คำตอบเนี่ยถ้าพิจารณาดีๆเนี่ย โลกเที่ยง โลกมีที่สุดตายแล้วเกิดแบ่งชั้น วรรณะโลกเที่ยงนี้เป็น เป็นความเห็นที่ผิดนะครับ เพราะว่าขัดต่อหลักไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา โลกมีที่สุด คอควายตายแล้วเกิดนี่ก็เป็นสัมมาทิฏฐินะครับเห็นและชอบก็คือตายแล้วมีการเกิดใหม่มีภพใหม่นะครับส่วนงองูเนี่ยแสดงถึง แบ่งชั้นวรรณะแน่นอนนะครับตรงกับโจทย์ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเนี่ยตอบข้ององู แบ่งชั้นวรรณะนะครับแบ่งนะแบ่ง มันอันนี้แบ่งหรือเปล่าเนี่ยอ่าแบ่งแบ่งถูกแล้วนะ แบ่งนะโอเคงองูนะครับ ต่อไปข้อสอง พระโพธิสัตว์พิจารณาสิ่งสำคัญห้าอย่างก่อนเสด็จอุบัติเป็นมนุษย์คือข้อใด คือพระโพธิสัตว์นะครับ พูดง่ายๆคือ ก่อนที่จะมาเสด็จอุบัติในโลกมนุษย์เนี่ย พระพุทธเจ้าของเรานะครับทรงเป็นเทวดาอยู่ในเทวอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต เมื่อจะเสด็จอุบัติมาตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในโลกเนี่ยก็ย่อมทรง พิจารณาถึง เหตุห้าประการก่อนว่าถ้ามีครบห้าประการเนี่ยถึงจะเสด็จอุบัติมาแต่ถ้าไม่ครบเนี่ยก็ยังไม่เสด็จอุบัติห้าประการนั้นน่ะเรียกว่าอะไร เอามาดูกันนะครับห้าประการนี้เขาเรียกว่าการเลือกใหญ่การคัดเลือกใหญ่ห้าประการ เรียกว่าปัญจมหาวิโลกนะข้อนี้ตอบข้ององูนะครับ แล้วมาดูกันทีละข้อนะ กอไก่ปัญจโกลาหลขอไข่ปัญจบุพนิมิตคอควายปัญจมหาบริจาคและงองูปัญจมหาวิโลกนะ กอไก่ปัญจโกลาหลคืออะไร ปัญจโกลาหลเนี่ยก็คือความแตกตื่น ในทางพระพุทธศาสนานะครับหมายถึงการแตกตื่นของเหล่าเทวดาหมายถึงว่าเทวดาแตกตื่นนะนะมีห้าประการก็คือหนึ่งกัปปะโกลาหล คือแตกตื่นว่าอีกแสนปี โลกธาตุนะครับและจักรวาลจะสิ้นแล้ว สอง จักรวัติโกลาหล คือแตกตื่นว่าอีกร้อยปีพระเจ้าจักรพรรดิจะประสูตินะครับ และสาม พุทธโกลาหลนะครับคือความแตกตื่นว่าอีกพันปีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้นมาในโลก สี่ มังคละโกลาหลคือความแตกตื่นว่า อีกสิบสองปีพระพุทธเจ้าจะตรัสบอกมงคล และสุดท้าย ห้านะครับโมไนยะโกลาหลคือความแตกตื่นว่าอีกเจ็ดปีพระพุทธเจ้าจะตรัสบอกโมไนยะปฏิบัติอ่า อันนี้คือปัญจโกลาหลคือความแตกตื่นของเทวดาห้าประการนะ ไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่ คือคำตอบคืององูนะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปนะว่าแต่ละอย่างคืออะไร ขอไข่ ขอไข่นะครับ ปัญจบุพนิมิต มีห้าประการ ปัญจบุพนิมิตคืออะไรปัญจบุพนิมิตหมายความว่าอาการของ เทวดาห้าอย่างนะครับที่เป็น ที่เป็นเหตุ บอกให้ดูว่าเทวดาตนนี้เนี่ยจะจุติจาก สวรรค์ไปเกิดในที่อื่น พูดง่ายๆคืออาการของเทวดาที่ใกล้จะตายนะครับพูดง่ายๆนะ อย่างคนเราจะตายเนี่ยก็มีอาการใช่ไหมว่าเอ๊ะใกล้จะตายแล้วนะครับหมอก็มาวินิจฉัยอาการแล้วก็บอกญาติๆให้เตรียมใจอันนี้เป็นต้นนะฉันใดในเทวดาก็ฉันนั้นนะครับเทวดาที่ใกล้หมดบุญเนี่ยหมดอายุเนี่ยจะจุติจะจุติจากสวรรค์เนี่ยไปเกิดในที่อื่นเนี่ยก็จะมีอาการ นะครับห้าอย่างเรียกว่าปัญจบุพนิมิตห้าอย่างนั้นคืออะไรบ้างคือหนึ่ง ดอกไม้ทิพย์นะครับที่ประดับกายเนี่ยจะเหี่ยวแห้ง อ่าดอกไม้ทิพย์ที่ประดับกายนะเทวดาก็มีดอกไม้ประประดับ ประดับกายเหมือนกันขออภัยนะครับพูดติดขัดหน่อย ส่วนข้อสองก็คือ เอ่อเสื้อผ้าที่สวมใส่นะครับจะมีสีเศร้าหมองปกติอาภรณ์เนี่ยจะสดใสนะครับ สว่างรุ่งเรืองมีรัศมีนะครับ ข้อสามก็คือมีเหงื่อไหลออกจากรักแร้ ข้อสี่คือ ร่างกายเนี่ย มีความชราปรากฏเทวดาเนี่ยจะ เอ่อจะดูเอ่อเหมือนตั้งอยู่ในวัยหนุ่มสาวตลอดเวลานะครับแต่พอจะจุติเนี่ยจะมีความชราภาพเนี่ยเข้าไปปรากฏ และข้อห้า มีใจเบื่อหน่ายในสวรรค์นะครับไม่อยากอยู่และอยากจะไปในที่อื่น เมื่อมีอาการมีเหตุห้าอย่างนี้ปรากฏนะครับ เทวดาตนอื่นเนี่ยก็จะรู้ว่าเอ๊ะเทวดาตนนี้เนี่ย ใกล้จะจุติจากสวรรค์ไปเกิดในที่อื่นแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเหตุห้าประการนี้เรียกว่าบุพนิมิตนะครับปัญจบุพนิมิต คือเหตุ ของเทวดาผู้ใกล้จะจุติจากสวรรค์ไปเกิดในที่อื่นนะครับเนาะ พอมาข้อข้อขอควายนะครับปัญจมหาบริจาคมีอะไรบ้าง ปัญจมหาบริจาคเนี่ยแปลว่าการบริจาคที่ยิ่งใหญ่ห้าประการก็คือหนึ่ง ธนบริจาคคือ เอ่อการการสละทรัพย์สมบัติเป็นทานครับข้อสองคือ อังคะบริจาคคือการสละร่างกายเป็นทาน ข้อสามคือชีวิตบริจาคคือการสละชีวิตให้เป็นทาน ข้อสี่คือ ปุตตะบริจาคคือการสละลูกให้เป็นทานและข้อห้าคือภริยาบริจาคคือการสละภรรยาให้เป็นทาน อันนี้การการบริจาค ห้าอย่างนะครับที่อย่างอย่างใหญ่ที่สุดเลยนะอย่างใหญ่มากเขาเรียกว่าปัญจมหาบริจาคเอามาดูข้อสุดท้ายที่เป็นคำตอบกันครับข้ององูปัญจมหาวิโลกนะ ปัญจมหาวิโลกนะก็คือการตรวจดูอันยิ่งใหญ่นะครับที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นมีห้าประการคือหนึ่งการ สองทวีปสามประเทศสี่ตระกูลและห้ามารดาคือยังไง เวลาพระโพธิสัตว์นะครับจะจุติจากเทวโลกจากสวรรค์ชั้นดุสิตมาลงสู่พระครรภ์พระมารดาเนี่ยนะจะทรงเลือกตรวจดูเหตุห้าประการก่อนก็คือหนึ่งการ คือจะทรงจุติอุบัติมาในเวลาที่มนุษย์ มีอายุหนึ่งร้อยปี นะครับต่ำสุดหนึ่งร้อยปีและมากสุดไม่เกิน หนึ่งแสน ปีนะจะเสด็จอุบัติมาในระหว่าง ในในระหว่างนี้นะครับถ้าเกินหรือน้อยกว่าก็จะยังไม่เสด็จอุบัตินะครับ ข้อสอง คือทวีปนะครับจะเสด็จอุบัติมาในชมพูทวีปเท่านั้นชมพูทวีปก็คือ โลกของเราเนี่ยแหละครับนะ ข้อสาม คือบางบางคนงงว่าเอ๊ะมันก็ต้องโลกของเราอยู่แล้วสิจะไปทวีปไหนได้ ในที่นี้นะครับหมายถึงชมพูทวีปในในคติของทางพระพุทธศาสนาเนี่ยทวีปนั้นมีมีสี่ทวีปนะครับตั้งอยู่รอบเขาพระเอ่อยอบเขา ตั้งอยู่รอบเขาพระสิเนรุนะครับ รอบเขาพระสุเมรุนะ เอ่อ มีสี่ทวีปนะครับเดี๋ยวๆมีทวีปอะไรบ้างเนาะ เอ่อมี หนึ่งอุตรกุรุทวีปสอง ปุพพวิเทหทวีป สาม อมรโคยานทวีปและสี่ชมพูทวีปอ่านะครับถ้าถ้าเรียงลำดับผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นะมีสี่ทวีปเนี่ยตั้งอยู่รอบเขาพระสุเมรุนะครับ สี่ทวีปก็คือแต่ละโลกนะในทางคติของพระศาสนาแต่ว่าเป็นของทิพย์นะครับ บางทีเอ่อเป็นของทิพย์นะมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่ปรากฏในจักรวาลที่นาซาเขาไปตรวจไปอะไรดูอยู่นะ โลกของเราเนี่ยคติที่หนึ่งก็คือชมพูทวีป ชมพูทวีปคือโลกของเราคติที่สองคือชมพูทวีปหมายถึงประเทศอินเดียเนปาลบังคลาเทศและก็ปากีสถานในปัจจุบันนะครับรวมแล้วเนี่ยเรียกว่าชมพูทวีป พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะครับเมื่อจะเสด็จอุบัติเนี่ยก็จะไปเสด็จอุบัติที่ชมพูทวีปเท่านั้นนะครับ อ่ะข้อสาม อ่ะข้อ ข้อข้อสามนะครับ ประเทศนะครับประเทศคือจะเสด็จอุบัติในมัชฌิมประเทศคือประเทศที่ตั้งอยู่ตรงกลางชมพูทวีปเท่านั้น นะครับ และข้อสี่คือ ตระกูลนะครับ ในในในเวลาที่จะเสด็จอุบัติเนี่ยตระกูลไหนอยู่ในลำดับที่สูงสุดนะครับก็จะเสด็จอุบัติในตระกูลนั้น ยกตัวอย่างเช่นในวรรณะทั้งสี่มีกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรใช่ไหมครับในสมัยที่พระองค์เสด็จอุบัติเนี่ยวรรณะกษัตริย์เป็นวรรณะที่สูงสุดเพราะฉะนั้นจึงเสด็จอุบัติในวรรณะกษัตริย์นะครับแต่ถ้าในสมัยไหนวรรณะพราหมณ์สูงกว่าวรรณะกษัตริย์นะครับคือได้รับความยกย่องนับถือกว่าเนี่ยก็จะเสด็จอุบัติขึ้นมาในวรรณะพราหมณ์แทน อย่างในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าพระองค์ที่ห้าที่จะเสด็จอุบัติขึ้นไปในอนาคตต่อจากนี้นะครับหลังจาก ห้าพัน ปีไปเนี่ยอันนี้ สองพันหกร้อย กว่าปีละ พระองค์จะเสด็จอุบัติในวรรณะพราหมณ์นะครับเพราะว่าในสมัยนั้นยุคนั้นเนี่ย ตามตำราตามคัมภีร์เนี่ยระบุไว้ว่า วรรณะพราหมณ์นะจะเป็นที่ยกยกย่องนะครับมากกว่าวรรณะกษัตริย์นั่นเองนะ คือสาเหตุที่ต้องบังเกิดในวรรณะเสด็จอุบัติในวรรณะที่สูงกว่าเนี่ยเพราะว่าหนึ่งจะเป็นที่ เคารพยกย่องนะครับจากวรรณะอื่นๆด้วยความยำเกรงนะเพราะว่าจะ คือจะง่ายง่ายต่อการแสดงธรรมง่ายต่อการไปโปรดนะพอทราบว่าอยู่ในวรรณะสูงนะ พอถ้าเกิดในวรรณะนะครับวรรณะต่ำเนี่ยเมื่อ เมื่อไป เทศนาธรรมโปรดหรือแม้แต่ จะจะเที่ยวไปที่ไหนเนี่ยก็อาจจะถูกดูดูแคลนดูอะไรได้แล้วก็ไม่อยากจะฟังธรรมเป็นต้นนะอันนี้เป็นมติส่วนตัวนะครับที่คิดเห็นนะว่าน่าจะประมาณนี้นะสาเหตุที่ เสด็จอุบัติในวรรณะที่สูงที่สุดในสมัยนั้นๆนะ โอเคนะครับ และข้อห้าสุดท้ายนะครับคือพระมารดาหมายความว่าจะทรงเลือกดูพระมารดานะครับที่คือหญิงนะครับพูดง่ายๆคือเลือกดูหญิงที่จะไปเสด็จอุบัติในครรภ์ของหญิงคนคนนั้นนะว่าสตรีนางนี้เนี่ยต้องมีศีลห้าบริบูรณ์และได้บำเพ็ญบารมีมาสมกับเป็นพุทธมารดาของพระองค์นะแล้วก็ได้ทรงทอดพระเนตรเห็นพระนางสิริมหามายานั่นเองนะ พระธิดานะครับเจ้าหญิงแห่งเมืองเทวทหะผู้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะมหาราช กษัตริย์เมืองกบิลพัสนะครับ นี่คือปัญจมหาวิโลกนะนะห้าอย่างการตรวจดูอย่างใหญ่ห้าอย่างที่พระโพธิสัตว์เนี่ยเมื่อจะจุติจากเทวโลกชั้นดุสิตมาสู่พระครรภ์พระมารดาเนี่ยจะต้องกำหนดเลือกอยู่ ห้าประการนะ ว่ามีครบหรือไม่ถ้ามีครบก็จะเสด็จอุบัติมาตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะโอเคข้อสองพูดร่ายยาวพอสมควรนะไปต่อกันเลยนะ ข้อสามพระโพธิสัตว์เมื่อพระโพธิสัตว์เมื่อจะจุติลงสู่พระครรภ์พระมารดาเสด็จมาจากภพไหน อ่าอย่างที่พี่เนนได้พูดไปในในข้อที่สองก็คือได้บอกไปแล้วนะครับก็คือดุสิตนั่นเองนะต่อข้อคอควายนะครับ ข้อสี่พระโพธิสัตว์เสด็จอยู่ในครรภ์พระมารดาเป็นเวลากี่เดือนนะครับตามตำราบอกว่าสิบเดือนนะ ข้อห้า พระโพธิสัตว์บริบูรณ์ด้วยมหาปุริสลักษณะนั้นจะเป็นสัมปทาใด อ่าเรามาดูตรงนี้ก่อนนะที่เคยกล่าวไว้นี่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 เห็นไหม ภละสัมปทาเห็นไหม เป็นผลของบารมีนะที่ทรงบำเพ็ญมาเนี่ยทำให้มี ลักษณะพระรูปกายเนี่ย ประกอบด้วยลักษณะของมหาบุรุษนะบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ สามสิบสองประการแล้วก็มีอนุพยัญชนะ นะครับ ประดับประดาอีกแปดสิบประการนะเพราะฉะนั้น ในข้อนี้จึงหมายถึงร่างกายนะครับจึงตอบข้ององูนั่นเองนะรูปรูปกายสัมปทาคือความถึงพร้อมแห่งรูปกายนะ ญาณนี่คือความรู้ปหานะนี่แปลว่าการละอนุภาพก็คืออนุภาพนะ ข้อหกพระโลมาขาวละเอียดอยู่ระหว่างพระโขนงของพระโพธิสัตว์เรียกว่าอะไร พระอุณหิตพระอุณาโลมพระนราชและพระจุฑามาศ พระอุณหิต ก็คือกรอบกรอบหน้านะ กรอบหน้าหรือว่าแปลว่ามงกุฎนะครับ พระอุณาโลมเนี่ยก็คือขน ขนละเอียดที่อยู่ระหว่างคิ้วนะครับพระโขนงแปลว่าคิ้วนะ ที่อยู่ระหว่างคิ้วสีขาว บนขวานะครับบนขวาพระนราชก็คือหน้าผากแปลว่าหน้าผากนะพระจุฑามาศก็คือมวยผม มวยผมเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะครับ ขอไข่นะ อันนี้มวยผมนะ มวยผม ส่วนอันนี้หน้าผากนะครับ หน้าผาก อันนี้กรอบหน้า กรอบหน้านะ ส่วนอันนี้ ขน ละเอียด ขนละเอียด กลาง คิ้ว อ่ะ ง่ายๆเลยเนาะ ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะครับ ข้อเจ็ด พราหมณ์ผู้ทำนายพระกุมารว่าจะต้องออกผนวดแน่นอนมีนามว่าอะไร อ่า อันนี้เป็นความรู้ในชั้นของธรรมศึกษาตรีนะ ถ้าใครเคยผ่านมาแล้วจำได้ก็จะตอบทันทีเลยว่า โกน ดัญญะนะครับ ส่วนกอไก่ลักษณะขอไข่สุทัตตะและคอควายยัญญะเนี่ย เป็นหนึ่งในพราหมณ์เจ็ดคนนะ ที่มาทำนายพระลักษณะพร้อมกับโกนดัญญะพราหมณ์ แต่ว่า ในเจ็ดคนนั้นเนี่ย เออในแปดคนนะครับ แปดคนขออภัย แปดคน ในเจ็ดคนเนี่ยทำนายเป็นสองประการนะครับ ก็คือถ้าอยู่ครองเรือน ไม่ออกบวชจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ และข้อสองคือถ้าออกบวชเนี่ย จะได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกของโลกนะครับ แต่ว่ามีอยู่ท่านเดียวนะ พราหมณ์ท่านเดียวเนี่ย ในแปดคนเนี้ยเจ็ดคนทำนายเป็นสองใช่ไหมครับ คนเดียวที่ทำนายว่าต้องออกบวชแน่นอนมีคนเดียวก็คือโกนดัญญะพราหมณ์นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้ององูนะครับ อ่ะข้อแปด เจ้าชายสิทธัตถะเจริญสมาธิใต้ต้นหว้าในพิธีแรกนาขวัญทรงบรรลุฌานใด อันนี้ก็เป็นความรู้ของชั้นธรรมศึกษาตรีเหมือนกันนะครับ ทรงบรรลุขั้น ปฐมฌานนั่นเอง ข้อเก้า ใครติดตามเจ้าชายสิทธัตถะในวันเสด็จออกผนวดนี่ก็ความรู้ธรรมศึกษาตรีเหมือนกันนะครับ ก็คือนาย ชนะนะ กาลุทายีเนี่ยเป็นอำมาตย์เป็นพระสหายคนสนิทของเจ้าชายนะ นายชนะเป็นข้ารับใช้คนสนิทเป็นนายสารถีผู้ขับม้านะ พระอานนท์เนี่ยเป็นพระอนุชา ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับ เป็นลูกชาย ผู้ภาษาชาวบ้านก็คือ พระอานนท์เนี่ย เจ้าชายอานนท์เนี่ยเป็นลูกชายของ น้องชาย พระเจ้าสุโธทนะนะครับ ก็คือเป็นลูกชายของอา นั่นเองนะ พระอนุรุทธะก็เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะข้อขอไข่นะ ข้อสิบ พระมหาบุรุษทรงชนะพญามารและเสนามารด้วยธรรมอะไร กอไก่อริยสัจสี่ขอไข่มรรคแปดคอควายบุญกิริยาวัตถุสิบงองูบารมีสาม สิบนะครับ ข้อนี้ตอบข้ององูนะ บารมีสามสิบทัศที่พระองค์ทรงบำเพ็ญมาเนี่ย ที่จริงเป็นบารมีสิบนะ บารมีสิบ เอ่อ มีทานบารมีเป็นต้นนะ บารมีสิบ แต่ว่าแต่ละข้อเนี่ย แยกออกไปเป็นอีกสาม ก็คือแบ่งเป็นปกติ แล้วก็ เอ่อ อุปบารมี แล้วก็ปรมัตถบารมี ก็คือบารมีอย่างปกติ อย่างกลาง แล้วก็อย่างสูงสุดนะ สิบข้อเนี่ยแบ่งออกไปเป็นอีกสาม ก็คือทาน ทานบารมีคือการทำทานอย่างปกตินะ ให้ทานให้ ให้ ให้ข้าวของสิ่งของ ทานอุปบารมีก็คือ การให้ทานอย่างกลาง เช่น การบริจาคโลหิต การบริจาคอวัยวะอย่างนี้เป็นต้นนะ ส่วนทานปรมัตถ์ก็คือการให้ทานอย่างสูงสุดได้แก่สละชีวิตนั่นเองนะ อย่างเงี้ย สิบข้อนั้นแบ่งเป็นอีกสามนะครับ ก็โดยรวมเป็นสามสิบเลยเรียกว่าบารมีสามสิบทัศ นะ ทรงชนะพญามารด้วยพระบารมีที่ทรงบำเพ็ญมาอย่างนับภพนับชาติไม่ถ้วนเนี่ย ก็คือบารมีสามสิบทัศนั่นเอง ในพระชาติสุดท้ายนะ ก่อนที่จะมาเสด็จอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงบังเกิดเป็นพระเวสสัน ดรนั่นเองนะ ในในพระชาตินี้ทรงบำเพ็ญเกี่ยวกับทานบารมีนั่นเองนะ โอเคนะครับ ในวิชาพุทธานุพุทธประวัตินี้ก็ได้ยกตัวอย่างข้อสอบมาให้พอประมาณนึง แล้วก็มาช่วยกันวิเคราะห์นะแต่ละข้อว่าเป็นยังไง นะครับ ในสำหรับเทปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ พูดเร็วไปบ้าง ช้าไปบ้าง ผิดบ้างตะกุกตะกักบ้างประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นการพูดสดนะครับ ไม่ได้เตรียมไว้ก่อน ก็จะมีตะกุกตะกักนิดหน่อย นะครับสำหรับเทปหน้าจะเป็นวิชาสุดท้ายนะครับ วิชากรรมบทนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านผู้รับชมรับฟังนะครับ ไว้เจอกันใหม่เทปหน้านะครับ สวัสดีครับ